สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้ก็มาแกะเครื่อง Inverter Hybrid On Off Grid นะครับ ยี่ห้อ Anern นะครับ หรือว่า Anern นะที่เรียกกันนะครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น หกจุดสอง อาการที่ ตรวจพบเมื่อกี้นะครับ โดยการจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ที่ สี่สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ลองจ่ายเข้ามานะครับ จะสังเกตเห็นว่า จ่ายกระแส และแรงดันเข้าเครื่องไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็สรุปได้เลยนะครับว่าในภาค ดี ซี to ดี ซี เกิดการช็อตนะครับ แล้วก็ภาคอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ ต้องทำการตรวจเช็ค เครื่องนี้เป็นของสำนักสงฆ์ถ้ำฤาษีนะครับ ส่งเข้ามาเดี๋ยวแกะดูข้างในกันนะครับ ครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องใหม่ครับ ก็กำลังมาแกะตอนนี้เลยครับ มาดูมีรอยอาร์คหลายจุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้ นี่นะครับ อาร์คจากขั้วลบ นะ อาร์คไปหา ตัวถังครับ ตัวถังของเครื่อง แล้วก็จุดนี้ครับ จะเห็นว่า เอ็ม โอ วี ระเบิดนะครับ ไหม้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ มี ไอ จี บี ที หกสิบ ที หกสิบ มีรอยร้าวแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าช็อตไปเรียบร้อย เอ็ม โอ วี ตัวนี้นะครับ อยู่ในด้าน Input อนุกรมกันอยู่ ก็ระเบิดไปตัวหนึ่งครับ อีกตัวไม่แน่นะครับ อาจจะไปด้วย เอ็ม โอ วี ตัวนี้นะครับ ก็ทำหน้าที่เหมือน Surge Protection ครับ ก็จำเป็นต้องถอดมาทั้งสองบอร์ดนะครับ ทั้ง บอร์ด Boost Buck Converter แล้วก็ Main Board วัดดูแล้วนะครับ เสียอยู่ สี่ ตัวนะครับ ช็อตอยู่ สี่ ตัว แล้วก็ ตัวที่วัดแล้วไม่ช็อตนะครับ ก็ต้องถอดออกมาเหมือนกันครับ บางทีอาจจะขาดครับ ขาดแล้วเราวัดไม่รู้นะครับ ต้องถอดออกมาวัด รวมไปถึง ไอ จี บี ที เสียไปทั้งหมดเลยครับ ทั้ง ห้า ตัวเรียงเป็นแถวครับ แล้วก็ต้องไล่ตรวจเช็คตัว R ตัว C ไดโอดนะครับ Zener ไดโอดนะครับ รวมไปถึงจุดด้านบนด้วยนะครับ เป็นภาคได ออปโต้ครับ ส่วนชุดไดไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็มี เอ็ม โอ วี ครับ ไหม้ตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งช็อตนะครับ ต้อง ต้องถอดออกนะครับ ต้องถอดออกทั้งสองแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ เดี๋ยวก็ต้องถอดอะไรแล้วก็ไล่วัด character นะครับว่ามีอะไรผิดเพี้ยนหรือเปล่า ถ้าเพี้ยนก็ต้องหาจุดที่ทำให้เพี้ยนนะครับ ส่วนที่เพี้ยนนะครับก็อาจจะเป็นตัว R ช็อตนะครับ ตัว R ขาดนะหรือว่าตัว C ช็อตครับ บางทีเรามองไม่เห็นครับ ตัวไหนที่มันช็อตเราจะมองไม่เห็น ก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงครับ เป็นอย่างที่บอกจริงๆนะครับ วัดในวงจรเหมือนจะไม่ช็อตนะครับ ที่จริงมันขาดนะมันขาด ตกลงเสียไปทั้งหมดนะครับ แปด ตัว แล้วก็มี เอ็ม โอ วี นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือน Surge Protection นะครับ นี่จะระเบิดตัวมันเองนะครับ ถ้ามีไฟเกินเข้ามา แล้วก็ ไอ จี บี ที นะครับ เบอร์นี้เลย เสียไปทั้งหมดเหมือนกันนะครับ หกสิบ ที หกสิบ นี่เสียไปทั้งหมด รวมมาถึงอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ มีขาดหลายตัวเลย ทั้งภาค อินเวอร์เตอร์นะครับ หรือว่า ดี ซี to เอ ซี นะ มีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ ช็อตไปด้วยเหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวก็ไล่เปลี่ยนแล้วก็มาลุ้นที่บอร์ดคอมพิวเตอร์อีกทีครับว่าใช้งานได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดาๆเปลี่ยนไปนะครับ โดยการใช้เครื่องมือวัด character เอาครับ เนื่องจากว่าถ้าเราจะเช็คสัญญาณอะไรต่างๆนะครับ ต้องทำการถอดอุปกรณ์ที่พ่วงกันอยู่ออกทั้งหมดนะครับ ถึงจะทดสอบวัดสัญญาณได้นะครับ แต่อันนี้ก็ใช้ประสบการณ์นะครับในการซ่อม ก็มี ไอ จี บี ที อยู่ หก ตัวนะครับ ที่เสีย มอสเฟต อีก แปด ตัวนะครับ มีอยู่ที่ตัวภาค ดี ซี ทู เอ ซี ครับที่ ห้า ตัว แล้วก็มีด้าน boost buck อีก หนึ่ง ตัวครับ รวมไปถึง เอ็ม โอ วี นะครับ ตัวนี้นะที่ไม่นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ ตัว R ตัว C Zener Diode นะครับ ไดโอด อะไรต่างๆครับ รวมไปถึง ทรานซิสเตอร์ไดนะครับ แล้วก็จุดที่มีปัญหาบ่อยๆนะครับนะที่พาให้ภาค ดี ซี to ดี ซี เสียนะครับ ก็ได้ทำการดัดแปลงนะครับ ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ทำการต่อสายปลั๊กนะครับ ด้าน เอ ซี out นะไปยังโหลดที่เป็นหลอดไฟนะครับ แล้วก็มีโพรบของสโคปนะครับ ตรวจจับ รวมไปถึงใช้ switching นะครับ แทนแบตเตอรี่นะครับ ต่อไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์ ตอนนี้จ่ายไฟเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ได้แล้วครับ ก่อนหน้านั้นมันช็อตครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ ก่อนอื่นก็ ลดแสงสว่างในห้องก่อนนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์เพื่อทดสอบ เปิดแล้วนะครับ หน้าจอขึ้น แรงดันแบตเตอรี่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด มีแรงดัน สองร้อยสามสิบ ออกขึ้นโค้ด ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สี่ ก็คือแบตเตอรี่ on โอ้ ต่อ scope ผิดเส้นนะครับ ต้องขออภัย นี่ ยุ่งละ <laughs> ต่ออีกตัวหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดใหม่นะครับ อ่ะ มีคลื่นเพียวสายออกเรียบร้อยนะครับ คลื่นโค้ด ศูนย์สี่ เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแสเข้าไปนะครับ เต็มที่เลย เนื่องจากว่าเครื่องทำงานได้แล้วนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม แรงดันเข้าไปนะครับ เครื่องนี้จ่ายได้แค่ สี่สิบเก้าจุดแปด ครับ หรือว่า ห้าสิบ โวลต์ครับ เครื่องก็แสดงที่ สี่สิบเก้าจุดหก ครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่ากันก่อน ว่าเขาตั้งค่ากันยังไงนะครับ ตั้งเป็น เอส บี ยู โอ้ ชาร์จที่ เจ็ดสิบ แอมป์เลยทีเดียวครับ เมนูที่สำคัญนะครับ ก็จะอยู่ที่เมนูที่ สิบสอง นะครับ นี่จะสังเกตเห็นว่าเขาตั้งต่ำมากนะครับ แต่ค่าต่ำตัดตัวนี้นะครับ มันจะทำงานร่วมกับไฟ เอ ซี นะครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี จะตัดที่ สี่สิบหก แต่ถ้าไม่มีไฟ เอ ซี นะครับ จะตัดที่เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะครับ นี่ ยี่สิบเก้า ต่ำตัดที่ สี่สิบเจ็ด โวลต์ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนะครับ เพื่อให้เครื่องเห็น ว่าแบตเตอรี่ยังมีเยอะอยู่ครับ นี่เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับ ผมจะปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวรอเครื่องดับ อ่า ดับแล้วนะครับ เปิดเครื่องใหม่ต้องไม่มีการเตือนครับ เงียบแล้วนะครับ ไม่มีการเตือนอย่างที่บอก เมนูที่สำคัญนะครับในการใช้งานก็มีหลักๆอยู่ที่เมนูที่หนึ่งที่สองครับ เมนูที่สาม ก็สิบสองครับ สิบสอง ถ้าแบตเตอรี่ เป็นแบตลิเธียมนะครับ ให้ตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็เมนูที่สิบสามนะครับให้กลับมาใช้แบตเตอรี่ครับ ก็ตั้งค่าให้ถูกตามแบตเตอรี่ที่ใช้งานด้วยครับ ไม่งั้นเครื่องก็จะทำงานผิดปกติ ตัวนี้นะครับเป็น เลือกว่าจะเอาอะไรชาร์จนะครับ โอ เอส โอ ก็คือใช้โซล่าเซลล์ชาร์จอย่างเดียวนะครับ อันนี้เสียงกดนะครับผมปิดเสียงปุ่มกดแล้วนะครับ อาจจะเห็นว่าเงียบแล้ว ผมจะทดสอบเปิดโหลดนะครับ ที่หนึ่งร้อยวัตต์ครับหนึ่งร้อยวัตต์หน้าจอแสดงที่ แปดสิบสี่วัตต์นะครับ มาดูกระแส ด้าน ดี ซี นะครับ ที่สามแอมป์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวัตต์ ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้เป็นสามร้อยวัตต์ครับ ดี ซี จ่ายมาที่สามร้อยเก้าสิบสามวัตต์นะครับแปดแอมป์ เดี๋ยวผมจะทดสอบที่ห้าร้อยวัตต์ครับ Switching ผมจ่ายได้แค่สิบแปดแอมป์นะครับ ก็น่าจะทดสอบได้เท่านี้ ทดสอบที่ห้าร้อยวัตต์ครับกินกระแสที่สิบเอ็ดแอมป์ครับ เพิ่มอีกหนึ่งร้อยดูครับ ศูนย์สี่ขึ้นมาเตือนแล้วนะครับ ตัดไปแล้วนะครับ สวิตชิ่งจ่ายไม่ทันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทดสอบกับ แอร์ครับทดสอบใช้งานจริงๆกันเลยละกันนะครับ ก็ต่อกับแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ แล้วก็ ต่อ เอ ซี out ไปยัง ปลั๊ก ปลั๊กที่มี มิเตอร์แบบนี้ครับ ตอนนี้เปิดใช้แอร์อยู่ที่ เก้าร้อย เจ็ดสิบ กว่าวัตต์นะครับพร้อมกับโหลดเป็นหลอดไฟอีกสามร้อยครับลองปิดโหลดหลอดไฟดูนะครับ อ่าแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับกินไฟประมาณนี้ เพิ่มอีกสามร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงกระชากดูนะครับที่ อีก สองพัน วัตต์ดูนะครับ เพิ่มเป็น สองพันหกร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ ดูนะครับเพิ่มโหลดกระชากไปนะครับปั๊บ อ่าเป็น สองพันหกร้อย ครับ ตัวนี้กินกระแสที่ สิบแปด แอมป์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ สิบแปด แอมป์ เพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับ กระชากที่ ห้าสิบแปด แอมป์เลยทีเดียวครับ นี่ครับ ก็ต้องลองทดสอบกันยาวๆครับ ผมจะเปิดทิ้งไว้นี้ครับทั้งคืนเลย แล้วก็เช้ามาจะต่อแผงโซลาร์เซลล์เพื่อทดสอบว่า Boost Buck Converter ใช้งานได้หรือยังนะครับ ระบบ charger ทำงานแล้วหรือยังครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอลำพูน เสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องนี้ขอบคุณครับ